สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ เจนุช เป็นยังไงรับตุกตุก
เรียบร้อย มาแล้วค่ะ
เรียบร้อย มาแล้วบอกครับ
มาแล้วบ่ครับ
จ้ะ
มาเรียบร้อย
มาแล้ว
มาเรียบร้อยงวดที่ผ่านมา
ป๊าด เสียดายเนาะ
เท่าใด
เสียดายสามตัว
เท่าใดสามตัวแต่เขาสองตัวอยู่
อ่าเข้าสองตัวอยู่
ครับ รับตุกตุกที่ซื้อแปลกๆเนาะเจเนาะ
โอ้ยรับตุกตุกคน เพิ่นได้มื้อสุดท้ายแข็งๆเนาะป๊าด
ได้สุดท้ายบ่อันสามตัวกิน
แม่นแข็งๆเลย ค่าตะนอนหลาย มันก็ได้บ่ได้รับตุกตุกเลยได้ในโตได้สองตัวนึงเนาะ เสียดาย
วันนี้มาแล้วติเจ
โอ้ย ไหนล่ะเบิ่งก่อน น้องลิตาบ่เห็นนำดอก
พูดเสียง
ย่านแต่น้องลิต้าเห็นนำเนาะ
ถ้าให้เพิ่นโทรมาบัดนี้ เบิกทรัพย์โทรตามให้แม่นบ่มื้อนี้เลยได้แม่นบ่
แม่น
ใจร้อน
ใจร้อน
รอบ่ไหวแล้วติ
เพิ่นใจร้อนเพิ่นรอบ่ไหว
อา
เพิ่นก็แฮ่งฟ้าวแต่เพิ่นแฮ่งเพิ่นอยากบอกอยู่
อาเจ้บ่โทรหาเพิ่นเนาะ
ไป แม่น เขาโทรมาก่อนเลย
อืม
นานโทรแล้วโทรมาเอาเราโทรมาหาก่อนเลย
อืม
เจ้ได้แล้วบ่
ได้แล้วจ้ะ
รับตุกตุก
แม่น
ได้แล้วใจเย็นๆพี่น้อง
ได้ ใจเย็น
พู้นน่ะเบิ่งเลาเสี่ยงกะทักกะทันอยู่พู้นเอาไว้ใส่ก็บ่คัก
<laughs> แม่นหยังคือเสียงดีแท้น้อ
โอ้ยบ่เสียงจั่งใด
แฮงเสียงแฮงอยากรู้จักเด้
ของ เอ
ย่านไผเห็
บาดนี้
้ย
นนำ
ฮะ
ย่านไผเห็นนำ
แอนน้องลิตาเห็นนำ
โอ้เสียงน้องลิต้า
<laughs>
เดี๋ยวประชันกันบ่
เสียงน้องลิตาตัวเนาะ ประชันกันกับน้องลิตาอยู่
อา
10,000%เนาะเออพันเพิ่น100 ล้านเปอร์เซ็นต์พู้นเนาะ
อา
เจ้าของ100%นึงเนาะ
ก็เสียงตัวติ
แม่น เอ้า
มีตัวใดแหน่ล่ะเจ้เพิ่นโทรมาบอกเจ้
โอ้ยบาด
ก็ได้เงียบเบิ่งเนาะบาด
แย้มคักเนาะพู้นน่ะ
ย้านแต่หมู่เห็นนำ
สองตัวก็มี67กับ97
สามตัวเด้เจ้
สามตัวก็06
ดังๆเฮาดังๆ
0 067แล้วก็094แค่นั้นของเพิ่นสามตัว
มีเท่านี้
067
แม่น
067กับ094สองตัวเด้เจ้
แม่น แล้วก็67กับ97
เท่านี้
แม่น097 064แค่นั้นล่ะเพิ่นกลับเอาแค่นั้น
ค่ะ
นี่รับตุกๆได้มาแล้วพี่น้อง
บ่หลายเดะ
น้อยๆแข็งๆ
น้อยๆแคนๆ
แค้นๆน้อยๆสามตัวเองว่ะ
เอา
เพิ่นโทรมาบอกด่วนๆเลยบ่เจ๊
ด่วนๆเลย
สดสดร้อน
แล้วสดร้อนๆเมื่อกี้นี่เองเบิกทรัพย์เป็นคนคุยกับเพิ่น
อืม
กี้นี่เจนุชบ่ว่างเจนุชกำลังสิเอาน้ำเข้าห้องน้ำนะก็เลยยากอยู่
ค่ะ
เบิกทรัพย์ก็เลยโทรหาเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกเบิกทรัพย์มา
ค่ะ
ตัวไหนเจ๊ย้ำอีกรอบครับ
067แล้วก็097
มีแต่สามตัวเพิ่นโทรมาให้
094ก็มี
มีแต่สามตัวบ่ครับ
แม่นสามตัว เพียงแต่เฮามากลับเอาซื่อ
รอบนี้เพิ่นสิมั่นใจบ่ฮึเจ้ เจ้โทรย้ำเพิ่นให้แหน่เด้อ
เดี๋ยวก็สิย้ำให้อีกอยู่ ถ้าเพิ่นย้ำก็คือวันที่15ปังไว้อีก
อืมหาโค้งสุดท้ายเพิ่นมีเด็ดๆมาประกอบอีกเนาะ
เน้นๆ
แม่น
แต่ว่ารอบนี้นี่คือเพิ่นให้มาแล้ว
แม่น
ก็บ่หลายหางเดะล่ะเจ้
บ่หลายหางเดะเพียงแต่เรามันเป็นเลขสองชุดหนึ่ง
ค่ะมาขยายให้อั่น
เพียงแต่เรากลับเอาซื่อเพียงแต่เราขยายไปซื่อ
กันไว้เนาะ
แม่น
เผื่อมันบ่เข้าสามห่ามันมาสองตัวเราก็ต้องขยายกันไว้
ถูกต้อง
อันนี้เป็นเลขพี่ชายบ่ครับเจ้
แม่นเลขพี่ชาย
จากกรุงเทพบ่ครับ
แม่นจากกรุงเทพ
เลาถูกมาแล้วจักงวดเจ้
โอ้โอ้เรื่องถูกอย่าเว้าเถาะเลาเว้าเลาถูก
นับหลง
เออเลาถูกดู๋
เพิ่นถือหลายบ่เจ้
ป๊าดมันถูกบ่แม่นน้อยๆเด้องวดนี้ก็ได้
ถือหลายจักแสนครับจักล้าน
แสนหลักแสนขึ้นพู้นน่ะ
จักแสนขึ้น
แม่นเลขของเลาว่าหั้น
คือได้ยินว่าถูกสามตัวมาติดต่อกันสองงวดแล้ว
แม่น
คักเนาะ
โตดีๆแล้วก็บ่นั่นก็บ่แต่ก่อนก็บ่ได้สนใจเลาเนาะเลาก็โทรว่าอ้ายถูกอยู่เลาก็บอกตลอดเดะว่าเลาถูก
อืม
โทรมาก็บ่รับว่าซั่นแล้วจม
แม่น <laughs> นอน
วันนี้เราเลยโทรมาบอก
แม่นโทรเพิ่นก็เลยโทรบอกเบิกทรัพย์ย้านนอนอีกบ่ <laughs>
งวดก่อนงวดก่อนนี่เราโทรหาเจ้โดยตรงเลยแม่นบ่
แม่น
เราอยากให้ได้เนาะ
เลาอยากให้ได้นำ
อืม
มัวแต่นอนอยู่หั้นบ่เอาเลขบ่บ่เอาว่าว่าน่ะ
อืม
จ่มกัน
อ้ายจมให้
ก็เลยอ้ายจ่มให้ก็เลยว่า นอนอยู่เลย
อา
ข้าต้องนอนอยู่หั้นยามใดมันสิร่ำสิรวยพู้นล่ะวะ
อาอุ้ย
อืม
อ้ายบอก
เลาสูนเนาะเลาอยากให้รวย
เลาสูน เลาอยากให้ได้เอ๊ะเลา
อยากให้น้องได้
แม่นงวดนี้เลาก็เอาให้มาซะ
อืม
ของเรา
เน้นๆจ้ะ
ของเรานั่นนี่ถ้าแม่นเราถ้าเราเน้น
พูดนะท่าน
เงียบเบิ่งความนี่
เบิ่งย้านแต่หมู่เห็นนำติเดี๋ยวนี้
อืม ท่านแต่เห็นนำ
อืม
เออนั่งอยู่ข้างหลังบ่เห็นจั่งใดพู้นนั่งอยู่ข้างหลังพู้นน่ะ
บ่
นั่งเธอเลยพู้น
สิว่าสู้100 ล้านเปอร์เซ็นต์พู้นเดะ
บ่สู้ 100 ล้านเปอร์เซ็นต์
อา
อันนี้100%นึงเนาะ
อา
อันนั้น100 ล้านเนาะ
ลองเบิ่งตั่ว
แม่นก็
สู้ให้ได้เด้อเจ้า
เพิ่นมั่นใจ
เอ้ยเก้าหก
เจ้
บ่เก้งวดนี้รับตุกๆเพิ่นมั่นใจบ่ครับ
ฮะ แต่ว่าในอันนี้นำเจนุชน่ะมั่นใจอยู่เดะ
ส่วนตัวเพิ่นน่ะเพิ่นปล่อยมา
ของเราถ้าเราปล่อยตัวใดคือของเรา มั่นใจ
มั่นใจ
แม่นเราถึงส่งมา
ซื้อแล้วนี่สั่งลาบกินถาเลยบ่เจ้
ว้ายสั่งลาบท่าเลย ถ้าเราได้จัดกันถ้าเราได้จัดออกไปน่ะ
สั่งสุดใหญ่กินถาเลยแม่นบ่
คันละ
แม่น
คันเลาบ่มั่นใจเลาบ่ปล่อยมาให้
แม่นถ้าเราบ่มั่นใจเราบ่ปล่อยเลขเด็ดขาด
ครับ
เราเป็นคนแบบ ถ้ามั่นใจปึ๊บก็โทรมาเลยจั่งซี้นะ
เพิ่นเน้นให้พร้อมบ่เจ้งวดนี้
อืม
โน้เราก็เน้นอยู่เดะล่ะเราก็เน้นของเราอยู่
เออ
พูดนะ
ซองเบิ่งเออโอ้พี่น้อง FC ว่าปานใดน้อสิเห็นว่าซั่นเออ
อยากเห็นท่านี้เดี๋ยวนี้
ฟังแต่ว่ารับรับ
เออ
ก็ยังว่ารับตุกๆเนาะ
เออ
เออ
ก็ต้องรับก่อนล่ะเนาะ
อยากเห็น
ขอเวลาจักหน่อยเด้อพี่น้อง ขอเวลาแป๊บหนึง
ผู้ใดก็บ่เห็นเด้อเด้อนี่
เอา ตัวใดแน่ก็
มีตัวใดแหน่เว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
อยากเห็นอยากเห็น
067
ฮะ
06อะไรวะ
บด
แม่
067กับ
เปิดออกมาอ่านสู่พี่น้องฟังรวด
094
เออ
แล้วก็097แค่นั้นล่ะเพิ่นมา
มีสามตัวมีจักชุดเจ๊
สามตัวมีอยู่เพิ่นนั่นมี067ที่เพิ่นนั่นป้ายแบบวงไว้เนาะ
วงไว้
วงไว้067 กับ094
ครับ ครับ
แล้วก็สองตัว67ที่เราวงได้
วงไว้นี่พันคูณพันบ่เจ๊หรือจังได
พันคูณพันที่วงไว้
ครับ
ตัวรองก็มี097 064
ครับ
แล้วก็97
มายกมาบาดนี้ยกมาโอ้ยใจสิขาดแล้ว
แค่นั้น
โอ้
<laughs>
ขอเบิ่งแหน่ ขอ
เสียง
เบิ่ง
เบิ่งแหน่
หลาน
แล้ววะ
พี่น้องอยากเบิ่งแล้ว
อยากเบิ่ง
ขอเบิ่ง
อยาก
อยาก
ขอเบิ่ง
เห็นอยากเห็น
เบิ่งอยากเบิ่งแล้ว เสียงน้องลิต้าเด้เดี๋ยวนี้
เอาโอ้ยปิวไปแล้ว
เสียงก็ซื้อว่า
เอามาแล้วมาแล้วพี่น้อง
เสียงดีหลาย
ไป
เออเอาไว้ก่อนเอาไว้
เอาไว้ก่อน
อะไรยัง
เอายกตัวนี้ก่อน
ยก
เอานี่
เอา
อ้
เอา
เปิดผ้าอบแล้วพี่น้อง
าวนั่นบาดนี้
เปิดผ้าอบพบโชคแล้ว
มาแล้ว
เสียงกระทักกระทันย่านแต่น้องลิต้าเห็นนี่
อืม
ตัววงกลมนี่พันคูณพันบ่แก
เด้
แม่น
พันคุณพันไปเลย
067 097
รับตุกตุก วันนี้เจ๊ที่ จัดหนักเลยบ่เจ๊
จัดหนักแล้วบ่นอนแล้วมื้อนี้งวดนี้
บ่นอน
อย่านอนเด้อ
<laughs>
พลาดโอกาสดิ
หาโค้งสุดท้ายบ่ได้น้ำเพิ่น
แม่น
รับตุกตุกนี่067
รับตุกๆมาแล้วพี่น้อง
094ตกกันนะ097มันว่าเจ๊
แม่น
แต่ว่า 94เพิ่นคือบ่เอาเหรอ
0
064
เพิ่นคือเอาแต่ 67
บ่ตัดเนาะ
ออก67 97บ่เจ๊วงกลมไปที่ 67
นั่นล่ะ
เก้าสี่เพิ่นบ่ตัดให้
เพิ่นบอกให้ตัดเอาบ่
ตัดออกมาแล้วนี่
ให้พี่น้องมันตัดเอาเนาะเจ๊เนาะ
รับตุกๆเด้อครับ มาแล้วเด้อครับ พี่น้องมาด่วนๆตัวมักตัวสอบตัววงกลม รับตุกๆ
มักตัวใดล่ะเจ๊
รับตุกๆอ่ะ
มักตั้งแต่
067
จับขึ้นไปทั้งเทิงนี่
มักแรง
เออ มือบางทั้งนั้น ลงมาจากน้อยทั้งนี้ บ่ทั้งนี้เอาเออ
ครับพี่น้องก็เป็นแนวทาง รับตุกตุกเกตนุดเอามาฝากนะครับนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับมักกะจัดคัดกะพาน ท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ